บ้านบีสตอรี่รายการกินข้าวบ้าน วันนี้เราจะทำผัดหมี่ชะอมกุ้ง ผัดเหมือนกับผัดหมี่กระเฉด แต่ว่าวันนี้เราไม่ใช้กระเฉดเราใช้ชะอมจะได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง การทำก็ไม่ยุ่งยากทำง่ายๆ ส่วนประกอบก็ประกอบด้วยเส้นหมี่วันนี้เราใช้100กรัมแช่น้ำเสียประมาณ5นาที แล้วก็ชะอมนี่ก็100กรัม อันนี้คือกระเทียมกับพริกขี้หนูเราใช้กระเทียมไทยทั้งเปลือก1หัว แล้วก็พริกขี้หนูประมาณ20เม็ดถ้าหากว่าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยคราวนี้ที่สำคัญก็คือน้ำปรุง เพราะว่าเราจะได้ผัดได้รวดเร็วขึ้นเราก็ผสมน้ำปรุงไว้ก่อนน้ำปรุงนี้ก็ประกอบไปด้วยน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนชาแล้วก็พริกไทยป่น1ช้อนชาแล้วคนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ สุดท้ายก็คือกุ้ง ผัดหมี่ชะอมกุ้งเพราะฉะนั้นก็มีกุ้งงั้นเราไปดูกันดูการผัด นะการผัดก็ไม่ยุ่งยากอะไร เราก็เปิดไฟ ใส่น้ำมัน แล้วก็ เอาพริกกระเทียมลงไปผัด ให้หอม ยังไม่ต้องใช้ไฟแรง นั้นเราโขลกแล้วก็โขลกหยาบๆพริกกับกระเทียมเนี่ยโขลกไว้หยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก ผัดให้หอม พอหอมแล้วเราก็จะกุ้งใส่ เราโขลกกระเทียมทั้งเปลือกเพราะเปลือกกระเทียมนั้นทำให้หอม ก็ใส่กุ้งลงไป ใส่เส้นหมี่ลงไปผัด เส้นหมี่นี้ ถ้าใครไม่ชอบยาวก็ตัด ใช้กรรไกรตัดให้สั้น อันนี้ก็ใช้ไฟแรงผัด ใส่น้ำปรุงลงไป พอใส่น้ำปรุงแล้วมันจะแฉะหน่อยแล้วก็ผัดให้แห้งก่อน ผัดให้เส้นหมี่แห้งก่อน ใส่ชะอม ลงไปผัด ให้สุก ผัดหมี่ชะอมกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมรสชาติแล้วเข้มข้นอร่อยดี ก็เหมือนกับผัดหมี่กระเฉด แต่ว่าเราจะได้รสสัมผัสของชะอมไปอีกแบบหนึ่ง ก็เป็นรายการที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากลองทำกันดูนะครับสวัสดีครับ
ต้องมีติดตามกดไลค์กดแชร์
เอาหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำ คลิปต่อๆไป มาเพื่อแผ่กันนะครับ สวัสดีครับ